ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานข้าวนอกบ้านนะคะ แสงมันเจียงตาหน่อย น้ำลายไหล <laughs> พูดเรื่องของกินน้ำลายไหล บ๊อบบี้กับลูกๆกินไปแล้วนะคะ หาของกินให้ ผัว กับลูกให้เสร็จก่อนเราค่อยกินทีหลังนะคะ เป็นอย่างนี้ประจำค่ะ วันนี้จะมาโชว์ ผักเสี้ยนที่มินไปเก็บวันนั้น แล้วก็เอามาคั้นนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ฝากตามด้วยนะคะ มาดูซิว่ามันจะกินได้ไหมในกล่องนี้นะคะ จริงๆมินก็แอบชิมแล้วล่ะ แต่ว่าอยากจะมาเปิดให้เพื่อนๆชมพร้อมๆกัน วันนี้มินจะ เปิด กินวันแรกนะ แต่แอบชิมไปเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าเปรี้ยวอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ผักเสี้ยน อันนี้เป็นผักเสี้ยน ฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ผักของไทย มินไปเก็บมา เขาเรียกว่า garlic mustard ในชื่อภาษาอังกฤษนะคะ สรรพคุณเขาก็ มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ ให้เพื่อนๆลองไป search ดูคำว่า garlic mustard นะคะ จะขึ้น คือมันเยอะมากจนแบบบอกสรรพคุณไม่หมดนะคะ กินได้ เขาบอกว่ากินได้ Hi แบบนี้นะคะ สีแบบสวยมาก ดูสิ มินต้องเอาข้างล่างหน่อย เพราะข้างล่าง มันจะใส่น้ำข้าวเนาะ แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวกว่าข้างบนที่น้ำข้าวมันท่วมไม่ถึง คราวหน้ารู้ละเคล็ดลับคือเราจะต้องใส่น้ำข้าวให้มันท่วมไปเลย แล้วเรารินออกทีหลังได้เวลามันเปรี้ยวแล้วนะคะ เอากินแค่นี้ก่อน อันนี้เก็บไว้ กินคราวหน้ารอบหน้าคงต้องกินหลายรอบเลย เพื่อนบอกว่าใส่ปั้น พอมันเป็นแล้วอ่ะ ปั้นแล้วฟรีซใส่ตู้เย็นได้อีกนะ จริงๆอ่ะ โอ๊ย พูดไปน้ำลายไหลไป <laughs> มาอยู่ที่นี่8 ปี ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ออกไปเก็บแล้วก็กินทำเองกินเองนะคะ อาหารมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมินเอามาให้ดูใกล้ๆ เพราะว่า กล้องมันอยู่ไกลเกิน แต่ว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันก็จะไม่เห็นหน้ามินใช่ไหมกลัวเพื่อนๆคิดถึงไง เดี๋ยวเรา ขออนุญาตหยิบ กล้องนะ ไก่ย่างที่เหลือจะให้สามี แล้วก็อันนี้ผักเสี้ยนดองของเราผักลวกนะคะ อันนี้มินจะปกติจะกินดิบ แต่ว่าช่วงนี้จะกินทุกอย่างจะค่อนข้างสุก แต่แตงกวาไม่ต้องไปลวก <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ จะเป็น น้ำพริกทูน่านะคะ แต่ว่ามินจะใช้แบบ ทูน่าแบบแห้งๆ มินก็จะเอาไปคั่วก่อน มินไม่อยากกินเป็นน้ำนะคะ วันนี้ จะกินเป็นแค่นๆแบบนี้ค่ะ มาค่ะ มาลองชิมกัน ขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะ เปรี้ยวปาก เปรี้ยว ถือว่า ผ่าน ถือว่าทำครั้งแรกผ่าน ไว้อีกสักคืนน่าจะกำลังดี เปรี้ยว แต่อันนี้ยังเปรี้ยวไม่มากเท่าไหร่ มันชอบแบบเปรี้ยวๆเลยอะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวนะ ก็ประมาณ 3 วันจะพอดี คิดถึงสมัยก่อนเลยอ่ะ สมัยที่อยู่บ้านนอก ยายคั้นให้กิน เป็นคนที่ชอบกินผักส้มผักเสี้ยนมาก ชอบกว่าทุกส้ม มันจะมีผักกาดหัวหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ส้มผักเสี้ยนคือเป็นอะไรที่โปรดที่สุด หิวจัดเลยไม่ได้ถ่ายคลิปทำทูน่าแจ่วทูน่านะคะ น้ำพริกทูน่า ก็ไม่มีอะไรมาก คือง่ายมากเลย พริกกระเทียมหัวหอม คั่ว เสร็จแล้วก็เอามาตำตำตำให้มันแหลก เอาทูน่ากระป๋องเนี่ยค่ะ ไปคั่วให้มันแห้ง แล้วก็เอามาตำใส่รวมกันแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ผักแพ้วที่ซื้อพี่ยุพามาเมื่อวานนะคะ ใส่ผักแพ้วตำลงไปมันจะได้หอมยิ่งขึ้น เหยาะน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ไม่น้ำปลา พูดผิด น้ำปลาร้ามีไม่ใส่น้ำปลานะ อันนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียว แล้วก็ผงชูรสนิดนึงค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ บ้านจะเงียบหน่อยเพราะว่าสามีผัวกับลูกกินข้าวเสร็จแล้ว เขาเอาลูกออกไป เอารถไปเติมน้ำมัน แล้วก็เด็กก็จะได้ดูวิวด้วย เติมน้ำมันก็เนี่ยค่ะ ในหมู่บ้าน เราเลยถือโอกาสทำคลิป เพราะว่าถ้าเขาอยู่ก็จะอย่างที่เห็นนะคะ วิ่งรอบไปหมดเลย ใครไม่ลองนะ ต้องไปลองนะคะ ตอนแรกอะมินก็ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินจริงๆ กลัว เพราะเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะเราไม่รู้อะ เราไม่ได้ศึกษา เราก็เพิ่งมาอยู่นะ ช่วงปีแรกๆอะ ก็ไม่ค่อย ไม่ได้ไป ไม่ได้สรรหากิน แต่เพื่อนเขาแบบแนะนำอะ แล้วก็เพื่อนเขาก็กินมาหลายปี เขาก็ยังอยู่ดีอะไรอย่างงี้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็รุ่นพี่เราพากิน มันก็โอเค แล้วก็สรรพคุณเขาอะ มันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยลองหากินดู อร่อยจริงๆ รู้งี้กินมาตั้งนานแล้ว ใครยังไม่ได้ลองนะ ต้องไปลองนะคะ ต้องไปลอง ต้องไปลองด้วยตัวเองถึงจะรู้ มันแซ่บมาก ไม่เห็น มันแซ่บมาก บอกเคล็ดลับนิดนะ เคล็ดลับ ไม่ใช่เคล็ดลับหรอก จากประสบการณ์ที่ไปตัดครั้งแรกใช่ไหม เตรียมกระคุไปอย่างดี แล้วก็กรรไกร โอ้ ว่าแบบจังสวย แต่จะบอกให้ว่าไม่ต้องใช้กรรไกรค่ะ ใส่ถุงมือแล้วก็ใช้มือ เพราะว่าเราจะเด็ดตรงปลายอ่ะ เราจะรู้ว่าตรงไหนอ่ะอ่อนไม่อ่อน พอเราเด็ดมันจะดังเปาะเปาะเปาะ เอาแค่ตรงนั้นพอค่ะ เพราะมินใช้กรรไกรตัดใช่ไหม กรรไกรมันคม แล้วตัดมา มันก็ยาว sorry ตัดมามันก็ยาว พอมันยาวมันก็ต้อง พอมาถึงบ้านมันก็นั่งเด็ดออกอีกอ่ะ เพราะว่าไอเด็ดที่มันเหนียวๆเอาออก ใช้มือเราจะรู้ว่าตรงไหนมันอ่อนไม่อ่อนนะคะ ต้องเอาตัดมันตั้งแต่ยอดๆพอ อยู่คนเดียวใช้มือไปเลย คือมันฟินมาก ผักแพรว ผักแพรวพี่พาใส่ แช่ข้าวไม่ทัน แช่ข้าวเหนียวไม่ทัน เลยกินข้าวสวยแทนไปก่อนวันนี้ มีอีกเยอะ มีอีกเยอะค่ะ มาแบ่งเอานะ ใครอยากได้มาแบ่งเอานะ มีอีกเยอะ เดี๋ยวต้องรีบแช่ข้าวเหนียวไว้จะได้กินเย็นนี้ แซ่บ ให้ตัวเองผ่าน <laughs> ให้คะแนนตัวเอง ทำเองกินเอง ให้คะแนนตัวเอง ผ่านค่ะ วันนี้ผ่าน เยี่ยมมาก เยี่ยมจริง น้ำพริกปลาทู ปลาทูน่าก็อร่อย ชอบกินแบบแห้งๆ แห้งบ้างนะ แห้งบ้าง น้ำบ้างสลับกันไป พร้อม พร้อม รู้ว่าอร่อยขนาดนี้ มันยังกรอบเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหมด โอเคค่ะ confirm นะคะว่าอร่อยจริงๆ งั้นคลิปนี้มินขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลองนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ลอง แซ่บเวอร์ บ๊ายบาย